ก็จะ
นี่ดูหน้าพนักงานล้างรถของเราหน่อยฮะ ไหนครับขอดูหน้าหน่อยครับโอ้โหฝีมือดีมากเลย อันนี้เป็น pcx นะฮะคุณผู้ชม ไม่ได้ทำอะไรมากฮะล้อเดิมนะฮะ โชค ไวเอสนะฮะ เดิมๆนะฮะ กับน้องไม้เรียวนะฮะตอนนี้น้องไม้เรียวล้างรถ <laughs> ล้างยังไงเนี่ย ฉีดน้ำใส่ข้างบนด้วยครับ
ฉีดใส่เที่ยงเที่ยงถึงแล้ว
เดิมๆนะฮะรถเดิมๆนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอาหมวกออกหน่อยฮะ นี่ จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนรถเราก็เอาไปใช้งานนิดนึงนะฮะ ขับแก๊ปฟู้ดนะฮะ นี่เป็นที่จับโทรศัพท์ อ่าอันนี้พนักงานร้างของเรานะฮะ โอ้โหขยันมากเลยนะฮะ รู้สึกว่าสะอาดหรือยังครับท่าน
รู้สึกว่ายังเหมือนเดิม
เอา <laughs> สะอาดแล้วเก่งมากเลย เสร็จแล้วใช่ไหม
อู้ เสียงออดยอดเลย
เปียกออดยอดเลยบายบายคุณผู้ชมหน่อยครับ
อยากล้างรถอีกครั้ง
บายบายหน่อยครับท่านบายบาย
คราวหน้าล้าง
โอ้ทรงผมเปลี่ยนเลยนะฮะบายบายหน่อยครับ พี่ไม้เรียว
ไม่เอา เมื่อว่าจะล้างรถอีกคัน
เออครับบายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายฉันต้องไปคุยต่อดีกว่า